สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ โทร 02 381 7788
ยังคงอยู่กับพวกเรานะครับ Learn to Live ครับเรียนให้รู้อยู่ให้เป็นนะครับหลังจากที่ฟังอาจารย์พิเชษฐ์นั้นให้ความรู้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจในช่วงของการ Learn แล้วช่วงนี้เป็นช่วง Live นะครับกับการอยู่ให้เป็นครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของผู้ซึ่งเผชิญกับชีวิตที่เป็นเรื่องของโรคร้ายแต่เนื่องจากว่าเขาได้ต่อสู้มาด้วยวิธีการต่างๆนานา
อืมครับ
และบัดนี้
อืม
ชีวิตเขามีคุณภาพขึ้น
ครับ
เพราะเขาเรียนให้รู้ แล้วเขาอยู่ให้เป็น ลองไปฟังดู
ครับ
ว่าการที่เขาเนี่ยเรียนรู้แล้วเขามาอยู่ให้เป็นนั้นเนี่ยชีวิตเขาดีขึ้นอย่างไร
กลับไปติดตามนะครับจากประสบการณ์ตรงของผู้ที่เป็นโรคร้ายแต่ว่าทุกวันนี้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นครับ
ตอนนั้น เรื่องสุขภาพก็ดูจะแข็งแรงอยู่ แต่ว่าพอมาต้นปี 2554 เนี่ย มันเริ่มมีอาการเกี่ยวกับ ปัสสาวะ ติดขัดบ่อยๆนะครับติดขัดบ่อยๆเริ่มมีอาการ อ่อนเพลีย คือก่อนหน้านั้นก็ไม่มีบ่งบอกมา ว่าเราจะเป็นอะไรแล้วก็แข็งแรงพอรู้ตัวว่าสุขภาพไม่ค่อยดี ปัสสาวะ บ่อย แล้วก็น้อย แต่บ่อยครั้ง บางครั้งมันมีเลือดออกมา ที่ ปัสสาวะปนออกมาด้วย เราก็เริ่มเอะใจ เลยเราก็เริ่มเข้าไป หาหมอ ไปปรึกษาหมอ แผนปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้น ก็เป็นเวลาสัก 2-3 เดือนจึงจะรู้ผล ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลสัก2 อาทิตย์ คุณหมอก็เจาะเลือดของเรา ไปดูว่าที่ต่อมลูกหมากเรามีปัญหาอะไรหรือไม่ พอหลังจากนั้นพอเจาะเลือดปุ๊บแจ็คพอตเจอเลย
15 มีนา
ครับ ก่อนหน้านั้น ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาล15 มีนาก็ประมาณ2 อาทิตย์ ก็เจาะเลือดก็ไปเจอ เลือดของเราเนี่ยมีค่า ดัชนีหรือค่า
PSA
PSA นี่สูงมาก ประมาณ101เลยพอเลือดไปตรวจปุ๊บหลังจากนั้นหมอก็นัดอีก1
วันที่ 16 มีนา
อาทิตย์ หมอนัดไปคุยกันที่โรงพยาบาล ว่าจะทำอย่างไร เขารู้แล้วล่ะว่าเป็นมะเร็งแต่เขาไม่บอกเราเขากลัวเราจะทรุดแต่เราก็ยังเฉยๆอยู่นะ ไม่มีอารมณ์ อะไร
ไม่กลัวไม่ตกใจ
ตกใจหรือกังวลอะไร
หมอไม่ได้พูดว่าเป็นมะเร็ง
เพราะว่าเราก็ไม่รู้อยู่เหมือนกันหลังจากนั้น1 อาทิตย์ ก่อนที่จะไปหาหมอ ผมเดินทางไป ไปหัวหิน ไปพักผ่อนไปอะไรไปหาพี่สาว ก็ ปรากฏว่าก็ไปเล่า ตัวนี้ให้ฟังค่าเลือดมันสูง แต่ตอนนั้นก็ พี่สาวก็ตกใจ ก็พยายามจะ แต่เขาก็ไม่บอกเราแล้วเราก็ไม่บอกเขาว่าเราเป็นมะเร็งนะ เพราะอีกหนึ่งอาทิตย์ต่อมาหลังจากกลับจากหัวหิน ผมก็บอกพี่สาวว่า อีกอาทิตย์หนึ่งผมจะไป ปรากฏว่าพอถึงวันเสาร์7 วันไปไม่ได้แล้วร่างกายมันเริ่มอ่อนเพลีย
มันมาเลย
ครับมันเดินแทบไม่ได้แล้วผมจะเดินลงไปขับรถไปเนี่ยไปไม่ได้
ต้องนั่งแท็กซี่ไปแน่
ต้อง เรียกแท็กซี่มาผมรู้แล้วว่าถ้าผมขับรถไปรถไม่ได้กลับแน่ต้องจอดอยู่
มีความรู้สึกว่าเพลีย ก็นั่งไปเป็นเพื่อนด้วย
ผมก็ เลยให้แฟนนั่งไปเป็นเพื่อนด้วย แล้วก็ไปหาหมอที่
ตอนเที่ยงวันเสาร์ที่ 15มีนา
โรงพยาบาล พอไปถึงประมาณเที่ยงพอมาสักบ่าย 3 โมงเนี่ยหมอก็ตรวจหลายคนนะ คือทั้งหมอทางเดินปัสสาวะหมอหัวใจ หมอประสาท
หมดเลยหลาย
หมอกระดูก
หมอก็ดู
ตรวจหมดเลย เพราะเราเริ่มอ่อนเพลียแล้ว ปรากฏว่า พอช่วงประมาณสักบ่าย 3 โมงผมไม่มีแรงแล้ว เดินไม่ได้เลย
จาก
ต้องนั่งรถเข็นแล้วทีนี้
นั้นเดินไม่ได้เลยทีนี้
เดินไม่ได้เลยหมอก็สั่งแอดมิดวันนั้นเลย นอนอยู่ที่โรงพยาบาลเดินไม่ได้ปัสสาวะก็ต้องใช้ถุง
ใช้ถุง
อุจจาระก็ต้อง ใส่แพมเพิร์ส
ก็ตกใจแต่ตอนนั้นยังไม่ค่อยเครียดมากเพราะคิดว่ายังไงอยู่ใกล้หมอต้องรอดเพราะว่าพยาบาลเขาก็ต้องช่วยดูแลเต็มที่นะเรื่องปัญหาเรื่องปัสสาวะอุจจาระเพราะว่าเขาต้องทั้งอาบน้ำให้ทำความสะอาดให้ทุกอย่าง
จาก 100 102 103นะ
ลด เหลือ 80
ก็เหลือ 83กิโล
ตกใจเหมือนกัน
ครับ
เปลี่ยนไป รูปร่างเปลี่ยนไปเลย
น้ำหนัก ลดลงไปมากแล้วเร็วมากเลยคือเราก็คิดว่ายังไงอยู่ใกล้หมอเนี่ยมันยังปลอดภัย
ลดไปมาก
ดีกว่าอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
ครับ ครับหลังจากนั้นคุณหมอรู้แล้วว่าเราเป็นมะเร็งแต่เขาไม่ได้บอกเรา เขาก็เริ่ม นำเราไปเอ็กซเรย์ นะครับไปทำอัลตราซาวด์ไปเอ็กซเรย์ แล้วก็ไป MRI
ที่วัฒโนสถ MRI ที่
ที่ โรงพยาบาลข้างนอก
ศูนย์ประชาชื่นบางนา
ครับข้างนอก เสร็จแล้ว รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง เขา
ไปฉายแสง
ไปสแกนกระดูกสันหลังผมก่อน
ไปสแกนก่อน
กระดูกสันหลังก่อนวันแรก สแกนกระดูกสันหลัง
ที่วัฒโนสถ
แล้ววันที่สองเอาไปทำ
คลองตัน
MRI ไปเช็คดูเลยว่าไอ้เชื้อมะเร็ง
ไปถึงไหนมั่ง
กระจายไปที่ไหนบ้าง ผมไม่ สะทกสะท้านอะไรเลยผมเฉยๆ มันเหมือนกับว่า เราพยายามคือผมเคย รู้มาว่า ถ้าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย ต้องทำใจให้สบายสบายอย่าไปกังวลไปทำอะไรทั้งสิ้น นะครับ แต่ผมก็สงสัยตอนนั้นยังไม่รู้นะ แต่ผมก็ แต่ดูวิธีการรักษาอะไรเขาแล้วโอ้โหเราสงสัยจะเป็นมะเร็งนะแต่เรายังไม่พูดยังไม่ได้บอกกับแฟนด้วยซ้ำไปแต่แฟนก็ไม่กล้าบอกผมผมก็ไม่กล้าบอกแฟน
รู้แล้ว รู้แล้ว
ต่างคนต่างก็เก็บเงียบกันอยู่แค่ว่าดูท่าทีกัน หลังจากนั้น คุณหมอนี่แหละ ว่ามาบอกกับแฟนว่าผมเป็นมะเร็ง ผมก็ยิ้มสู้แหละ
ตอนนั้นก็ตกใจมากพอหลังจากที่แอดมินไปได้คืนหนึ่งอะแล้วก็ คุณหมอ เขาก็เรียกออกไปคุยข้างหน้าห้องเขาบอกขอเชิญญาติเจ้าของไข้ไอ้เราก็คิดว่า ฟังคนเดียวเดี๋ยวมันจะเบลอเดี๋ยวจะเล่าไม่ถูกนะเรียกลูกสาวออกมาลูกมาช่วยเป็นเพื่อนฟังด้วย มาฟังข้างหน้าห้องตรงนั้นนะ
และที่สำคัญก็คือ
เขาก็บอกให้ว่า
มันเป็นระยะสุดท้ายอ่ะ
คุณพ่อเป็นมะเร็งนะ แหมไฟเราก็ตกใจมากเลยบอก ก็ถามว่า มาถึงขั้น4ไหม คุณหมอก็พูดแบบเรานี่แทบจะอยากจะลงไปนอน บอกว่ามันมาไกลเกิน4มากแล้วไปดูในรายงานบอกเลเวล7ถึง11ระดับ7ถึง11ก็โอ้โหแสดงว่านี่เราก็
ครับ
เห็นกัดฟันสู้คิดว่าจะต้องพยายามดูแลให้ดีเท่าที่สุดที่จะทำได้
คืออย่างนี้พอรู้แล้วว่าเราเป็นมะเร็ง เพื่อนๆมาก็รู้ว่าเราเป็นมะเร็งไงรู้กันเรา <laughs> เขาก็มาปลอบใจเขาก็ให้กำลังใจ ให้ทำใจสบายห้ามคิดห้ามอะไรต่างๆทั้งสิ้น
ห้ามเครียด อย่าไปนั่น
เรื่องบ้านเรื่องอะไรเรื่องงานตัดไปให้หมดเลย
ตอนนั้นยังทำงานอยู่
ตอนนั้นทำงานอยู่
ทำงานอยู่ยังมีการสั่งงานยังอะไร
อ๋อยังไม่เกษียณ
เกษียณแล้ว
อยู่นะ
เกษียณแล้ว
เกษียณแล้วผม
ก็เสียแล้วแต่มาทำเอกชน
early มา
อ๋อ
ก่อน5 ปี
ครับ
แล้วก็มาทำงานกับเพื่อน
อ๋อ
เพื่อนให้ไปช่วยทำงานต่อ
อืม
แล้วก็ผม พอหลัง จากนั้นพอรู้แล้วเนี่ย แล้วก็ต่างคนก็บอกว่าทุกคนก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันทำใจให้สบายสบายเพราะโลกนี้มันอยู่กับเราได้แล้วมันก็ต้องไปได้ มันอาศัยเราอยู่ถ้าเราทำใจไม่ดี มันก็จะไปกับมันด้วย มันก็จะพาเราไปเพราะฉะนั้น เขาก็ให้กำลังใจเรา ทุกคน ทุกคนมานี่มายิ้มแย้มแจ่มใสกันหมดสนุกสนาน <laughs> เขาไม่สร้างความ หรือพูดจาอะไรที่ทำให้เราตกอกตกใจหรือสร้างความกลัวขึ้นมา
อืม
ครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะ
ครับ
คือไม่ท้อถอยเพราะว่าเราก็เคย ฟังจากที่ คนที่ไปเยี่ยมเราหรือก่อนหน้าที่เราเคยไปเยี่ยมคนอื่นๆเขาบอกว่าเรื่องกำลังใจนี่สำคัญอย่าท้อ เราอย่าไปกลัวมันและผมก็ไม่กลัว ครับ แต่ว่าจะไม่กลัวซะจริงๆเลยก็ไม่ใช่นะแต่ว่าเราก็ทำใจได้
ก็ มี
ผมโชคดีอยู่อย่างคือมันไม่ปวด
อ๋อ
มันไม่ปวดที่ตรงบริเวณที่เกิดเหตุ ใช่ไหมตรงที่ตรงต่อมลูกหมากนั่นนะมันไม่ปวด แล้วก็มันไม่ไปทำลายที่อื่นแต่ว่ามันก็ปวดหลังหน่อยๆเพราะมันไปทำลายกระดูกสันหลังผม นี่ช่วงนี้ไปก็ไม่รู้สึกตัว นั่นไปหมดเลยปลายเท้าก็ดิกอะไรไม่ได้เลย ลุกขึ้นนั่งก็ลุกเองไม่ได้
จาก
ทำอะไรไม่ได้
สภาพแบบนั้น8 เดือนโดยประมาณ
เป็นอัมพาตอะว่าง่ายๆเถอะมันทำลายเราอะ มันถือว่าหมอแทงว่าเป็นอัมพาตด้วย เป็นมะเร็งด้วยคืออย่างนี้ครับขั้นตอนเนี่ยหมอพอรู้เรา สุขภาพไม่ดีแล้วคือมัน เกินเขาเรียกอะไรระยะสุดท้ายเนาะ
ใช่เกิน4มามากแล้ว
รุ่งขึ้น หมอมาพอฉายแสงเสร็จอะไรเสร็จ
ไปฉายแสง
นะฉายแสงเสร็จทำ
ฉายแสง10 ครั้งจากวันที่
MRI เอ้ยไม่ใช่ทำ RI เสร็จแล้วก็
MRI แล้วก็ไป
ไป สแกนกระดูกสันหลังเสร็จรุ่งขึ้นอีกวันคุณหมอพาผมไปตัดลูกอัณฑะออกเลย
สแกน ตัดไปข้างตัดไปข้าง
ลูกอัณฑะ สองข้างอ่ะมันมีอยู่สองข้างนะตัดออกมาเลย คุณหมอบอกว่าต้องรีบตัดเพราะว่ารีบ ตัดเส้นทางลำเลียงอาหารไปให้เชื้อตัวนี้ ครับ ตัดออกเลย จนกระทั่ง7 วันพอตัดเสร็จ7 วันแผลแห้งหายดี คุณหมอก็ส่งไปทำฉายแสง
10 ครั้งคือวันที่25 มีนาถึง30 มีนาก่อนไปนี่ก็พูดกับเจ้าของไข้ก่อนว่าให้เซ็นรับทราบว่าจะมีการฉายแสงนี้นะต้องรับทราบว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจะเป็นว่าแพ้หรือว่าผื่นหรือว่าผมร่วงหรืออะไรอะไรก็ต้องนั่นไป
ต้องรองรับสภาพ
ต้องยอมรับสภาพจากวันที่25 มีนาถึง30 มีนาก่อนแล้วก็จะหยุดพัก2 วันไปเริ่มต้นวันที่1ถึงวันที่5 เมษา แต่ขอดูก่อน5 ครั้งก่อนแล้วก็จะดูประวัติว่าเป็นไงและจะถ้าเผื่อแพ้จะ ทำได้อีกไหม5 ครั้งไหมปรากฏว่าผ่านตลอด
หลังจากฉายแสงเสร็จ นะครับแล้วไปตรวจที่โรงพยาบาลมะเร็งว่าเราไม่มีอาการแพ้ไม่มีอะไร คุณหมอก็สั่งให้กลับบ้าน กลับมาอยู่ที่โรงพยาบาลเดิม หลังจากอยู่ที่โรงพยาบาลเดิมสัก7 วัน คุณหมอก็จะให้กลับบ้านมารักษาตัวต่อที่บ้านเพราะยามะเร็งไม่มีแล้ว แล้วโรคหัวใจก็สุขภาพก็ดีขึ้นอะไรก็ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้น
แต่มะเร็งยังอยู่ยังไม่รู้ว่า อยู่ที่ค่าอะไรตอนนั้นยังไม่รู้เลย
31ออกมาแล้ว
ตอนนั้น31นั้นหลังจากมาอยู่ที่บ้าน3 เดือนแล้วถึงไปเช็คถึงจะรู้ค่าเรายังอยู่ที่ 31ครับ
จาก 100
พอหลังจากที่คุณหมอ ไม่ต้องไปฉายแสงแล้วเนี่ย ผมก็เริ่มตัดสินใจแล้วเริ่มมามองดูแล้วว่าอะไรที่ควรจะทานอะไรที่ควรไม่ทานเสริมเข้ามา ผมก็บอกว่าพี่ ขอ อาหารเสริมได้ไหม ที่เป็นเนี่ยที่พี่สุริวัลเข้ามาเนี่ย บอกเป็นด็อกเตอร์พิเชษเป็น
วิริยะจิตรา
วิริยะจิตตาเดชเป็นผู้คิดค้นและทำวิจัยคือทำมาเป็น10 ปีแล้ว ทำตัวนี้ขึ้นมา พี่ก็โทรติดต่อกับพี่สุริวัลให้เอายาตัวนั้นไออาหารเสริมนี้มาให้ลองทานก่อนจะกลับมาบ้าน7 วัน ก็เริ่มทานที่โรงพยาบาลเลย มีทั้งมังคุดมีทั้งยาเม็ดเป็นยาแคปซูล เอ้ยเราเอาตัวนี้ดีกว่าเพราะและอีกอย่างน้อย ท่านด็อกเตอร์เป็นดีกรี การันตีเราอยู่แล้วผมตัดสินใจตอนนั้นเลยนะผมทาน
ว่า
เพราะ
เสี่ยงดูเลยเอาลองดู
ต้องทานเลยเพราะว่าเราจะไปมุ่งอย่างอื่นหลายๆตัวก็ไม่ได้ แล้วก็ ทานตัวเนี้ย เริ่มตั้งแต่วันนั้นคือเราจะรู้สึกได้เพราะว่า ตอนมาอยู่ที่บ้านใหม่ๆเนี่ย การ เคลื่อนตัวของเรา จากท่านอน จะลุกขึ้นนั่งเนี่ยก็ยังทำไม่ได้เท้าก็กระดิกได้นิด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 แค่นี้แค่นี้แค่นี้เท้าเดียว พอทานไปได้สัก2 อาทิตย์อะ ผมลุกขึ้นมานั่งได้ ลุก
ใช่
ขึ้นมานั่ง
ก็เลยเป็นกำลังใจ
ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็
ลุกขึ้นมานั่งได้
แต่ตอนแรกการทรงตัวยังไม่ดีนะ ก็ต้องอาศัยหมอนพิง
หมอนพิงหมอนอิง
คือมีแรงพยุง
หมอน ฮะลุกขึ้นมานั่งด้วยตัวเองได้ หลังจากนั้น กำลังใจมันก็ มาแล้ว เริ่ม มีกำลังใจเริ่ม ค่อยๆนวดขยับเท้าเองได้เริ่มมากขึ้นเรื่อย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 ขึ้น จนกระทั่งประมาณสัก 2-3 เดือนนะ3 เดือน ก็ลุกขึ้นมานั่ง ห้อยขาอย่างนี้ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ห้อยขาอย่างเดียวนะ แต่ยังกระดิกไม่ค่อยได้กระดิกแล้วควบคุมไม่ได้พอยกขึ้นไปปุ๊บพอกลับลงมาปุ๊บมันจะไปกระแทก
อ๋อเพราะมันบังคับ
เพราะมันไม่
<laughs> บางยังขับไม่ได้
มันบังคับไม่ได้
ครับ ก็ยังทานตัวนี้อยู่อย่างต่อเนื่องมัง
ใช่
น้ำมังคุดอะไรก็ยังทานอยู่ไม่ทิ้งเลยนะ
ฮะ
3 เดือนเนี่ยเสร็จแล้วผมก็กลับไปหาหมอ ไปเช็คค่าเลือด
18.6
อย่าง คราวนี้3 เดือนออกจากโรงพยาบาลมาหรือ 31จาก100
จาก
ดีใจมาก
แต่ก่อนหน้านั้นเราไม่ได้เช็คนะ
อ๋อ
เสียดายตรงนี้ตอนที่ออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆเราไม่ได้เช็คคือตอนฉายแสงก็คงจะไม่ฆ่าไม่หมดนะ
มันก็ ครับครับ
ฆ่าไปหมดก็ลงอยู่บ้าง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอีก2 เดือน
ครับ
จาก3 เดือนแล้วเช็คเหลือ 31ครับอีก2
5 เดือนละ
เดือนผมก็ยังทานอาหารพวกไออาหารเสริมบิม100นี่อยู่
เสริมตัวนี้อยู่
ไปเช็คมันลดลงมาเหลือ 1.8 อ่ะ
18.6 ก่อน
อะ
18.6 ก่อน
อ๋อ 18.6 เหรอ
แล้วมา 1.82
อ่า
อ่า
ครับ
เห็นไหมแล้วมา 0.75 แล้วก็ขึ้นจุด76
แล้วมันก็สวิงขึ้นสวิงลง2
อะไรเงี้ย
เดือน3 เดือนขึ้นอย่างเงี้ยอยู่นี่ฮะคือมันต่ำกว่ามาตรฐานที่
4
คุณหมอได้กำหนดไว้ว่าคือค่าของมันคือค่า4ไม่เกิน4เราก็สบายใจแต่ยังไม่ค่อยสบายใจตรงที่อยากให้มันลดลงมา เหลือ0เลย แล้วครั้งสุดท้ายเมื่อต้นเดือนเนี่ย ต้นเดือนกุมภา
5 5 6
56ก็เหลือ 1.1 ครับตอนนี้เหลือ
1.1
1.1 ก่อนหน้า 1.1 3 เดือนนั้น 1.49 นะ เห็นไหมมันจะสวิงขึ้นไปเพราะเราไม่มีวินัยอยากจะให้มันอยู่รักษาแต่คิดว่าตอนนี้เรารักษาอยู่ได้แล้ว ส่งมันอยู่แต่จะมีปัญหาเรื่อง
การเดิน
กระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังที่มัน ถูกทำลายแล้วไปกดทับเส้นประสาท ในการเดินของเรา ก็คุณหมอดร.วิเชษฐ์ก็ให้ อาหารเสริมมาทานเป็นแคปซูล
กาซิเนีย
ครับโดยปรับจากกิน2 เม็ดเป็น3 เม็ด หลังจากนั้นเมื่อวันที่22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อ 4-5 วันเนี่ยผมก็ไปหาคุณหมอให้คุณหมอเอ็กซเรย์กระดูกสันหลังว่าเป็นอย่างไร ก็เป็นข่าวดี ว่าตอนนี้กระดูกของเรามันสมบูรณ์ ครับ
ใช้คำพูดว่าสมบูรณ์เลย
คำว่าสมบูรณ์นะแต่แกไม่ได้บอก 100% อะไรเงี้ยแต่สมบูรณ์เราสามารถที่จะ ปฏิบัติตัวเหมือนกับคนทั่วๆไปได้ ครับเพราะก่อนหน้านั้น3 เดือนถอยหลังไป ก็เอ็กซเรย์เหมือนกันกระดูกสันหลังคุณหมอบอกว่ามันยังทรงๆอยู่นะมันไม่ค่อยได้พัฒนาขึ้นเท่าไหร่ ครับหลังจากนั้นอีก3 เดือน สมบูรณ์
สมบูรณ์
แล้วลูกกำลังจะรับปริญญาด้วย
ใช่ สุดๆเลยช่วงนั้น
ไอ้เสียใจก็เสียใจดีใจก็ดีใจเสียใจก็คือไม่ได้ไปกับลูก
ไปไม่ได้
นะครับไปรับไปเห็นหรือไปถ่ายรูปอะไรที่มหาวิทยาลัยจากที่เดินไม่ได้
คิดว่า
นะฮะ ลุกนั่งไม่ได้ ก็ลุกนั่งได้ ขยับขาได้มาเดินใช้ walker เดินได้ ใช่ครับแล้วตอนนี้ก็มาใช้ ขาเดียว ได้ และบางครั้งก็ เดินสัก19 29เนี่ยไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้
อยู่ในบ้าน
แต่ผมก็จะไม่ประมาท ครับคือมันเหมือนกับว่าไอ้ร่างกายของเราเนี่ยมันโดนเชื้อมะเร็งเนี่ยทำลายใช่ไหม เพราะส่วนหนึ่งคือ อาหาร ที่อาหารเสริมที่เราทานเข้าไปนี่แหละ ที่ไปสร้างตัวโน้นเพิ่มไปลดตรงนี้ลงไป ไปสร้างความสมดุลในร่างกายของเราให้มันอยู่ในสภาพเหมือนคนปกติทั่วๆไปเนี่ย
ร่างกาย
อาหารเสริมบิมนี่แหละ ที่ช่วยเรา คือจริงๆแล้วผมต้องถือว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ผ่านวิกฤต ที่ผมยืนอยู่ปากเหวนะครับ ถ้าพลาดก็ลงเลย ลงเหวเลยแต่ผมผ่านตรงนั้นมาแล้ว
ดมไม่ได้
ใช่ไหมฮะผ่าน วิกฤตอันนั้นที่ ให้ผม มาต่อสู้ เพราะ กำลังใจนี่สำคัญคนรอบข้าง ครอบครัวเพื่อนฝูง นะ แล้วก็มันไม่ใช่อย่างเดียวกำลังใจอย่างเดียวหรอกมันก็ต้องมีส่วนอื่นมาประกอบโดยเฉพาะส่วนไหนที่ร่างกายเราขาดตกบกพร่องไป มันก็ต้องเอามาเสริม
แบบอาหารที่ทานด้วย
เนี่ยตัวนี้สำคัญ นะครับ แล้วที่ผมทานประจำอยู่ก็คือบิม100นี่แหละ
มีส่วน ซึ่ง <laughs> ในเมตตาที่ท่านดูแลสนใจเราห่วงใยเรา แล้วก็จนกระทั่งกลับมาสภาพได้เกือบเหมือนเดิม 100% นี่ ภูมิใจมาก
สุดยอดเลยครับ
สุดยอด
อันนี้ผมลืมไม่ได้พระคุณของท่านนะครับโดยเฉพาะบริษัทเอเชียนไลฟ์ซึ่งนำโดยท่านดร.พิเชษฐ์ วิระจิตรานี่นะพร้อมทีมคณะนะ ที่ได้ ดูแล ไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวหรอกก็คงจะมีคนอื่นๆด้วยที่ ประสบ ถือว่าเป็นเคราะห์กรรมก็ได้อย่างผมนี่แหละ แล้วก็ท่านก็ดูแลให้เราจนกระทั่ง ได้ทานอาหารเสริมอะไรต่างๆของท่านมาเนี่ย ให้ผมมาอยู่ในสภาพอย่างนี้ได้จากที่เป็นศูนย์นะ
จากศูนย์
เดินไม่ได้อะไรไม่ได้กระดุกกระเดี่ยวไม่ได้เลยจนกระทั่งมานั่งคุยกับพวกเรานี่ได้ แล้วก็เดินได้อีกสักพักหนึ่งผมว่าผมคงจะต้องทิ้งไอ้ตัวนี้แหละ <laughs> ที่สำคัญก็คือแม่บ้าน <laughs> ซึ่งเขาดูแลผมอย่างดีหาที่ติไม่ได้เลย ไม่ว่าเรื่องอาหารการกินเรื่องส่วนตัว สมัยก่อนที่เดินไม่ได้เนี่ยเขามาเช็ดอึเช็ดอะไรเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เราหมดบนเตียงเนี่ย ตลอดเวลาเลย ไม่ขาดตกบกพร่อง ต้องถือว่ายอมรับเขาเป็นคู่หูผมที่
คุณสุเทพอาการดีขึ้น เพราะเม็ดเลือดขาว TH1 ในร่างกายเพิ่มขึ้น และ TH17 ก็เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเช่นกันจากการใช้แคปซูล เม็ดเลือดขาวทั้งสองชนิด เพิ่มความสามารถในการจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ทั่วร่างกาย เพราะเม็ดเลือดขาวมีอยู่ทั่วบริเวณในร่างกาย ดังนั้น แม้ว่าอาการมะเร็งจะอยู่ที่ใดก็ตาม ผลการใช้แคปซูลก็จะได้ผลเช่นกัน ในกรณีของคุณสุเทพ TH1 ที่เพิ่มขึ้น หลั่งอินเตอร์เฟอรอนแกมมา ที่ช่วยในการเพิ่มมวลกระดูกด้วย